โอ๊ย
หยัง
โอ๊ยมันไม่โอ๊ยเห็นแล้วเห็นแล้วนะ
ใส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 
ห่างเลย เฮียนี่ดิ
โอ้ ไหนใสใส
นี่ นี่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 
Oh, där.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
Där är
นี่ เห็นบ่นี่ นี่
Det är
นี่ไง
พูนนะพี่น้อง
Kanske
เห็ด
โอ้
Oh!
มีเห็ดให้เฮาอยู่พี่น้องจ้ามาเด้อเก็บเห็ดน้ำแม่เกสันเด้อ นี่
เก็บสนุกเก็บสนุกวะพูนนะ
นี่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 ระวังยุงนะลูก
โอ้คือแห้งแท้เห็ดอะ
จังหวะนี่
แต่ฝน บ่ตกเซ่หลายเนาะพี่น้อง
Yes, sir.
โอ้ย
Sir, yes, sir.
นะเอาหาต่อไปอีกบ้านี่
หืม
เอาก็มันตายตัวนี่
หือ ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขวดอะทางพุ่นกับมีน้อยๆอยู่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันแห้ง
เห็นไหม มันสิแห้งมึงดู
คุณนะ
มึงดู
โอ
ฝนมันบ่ตกใส่ดินี่
้ย
เนี่ยหนูเห็นไหมลูกอะอะนี่
Nope.
อืม
นี่
มึงดูพี่น้อง
เอารถ
เอามันรถพี่น้องเอ้ย
เออ ไปแกงกระแซบด้วยนี่มันไปโดนน้ำมันกัดฟื้นโต
อืม เออมึงดูมึงดู
อะ
นี่
นี่
มองหันอีกเห็นนะเห็นบ่
อันนี้มันแข็งทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตายแล้ว
ทางนี้
เออเออ
นี่นี่
อืม
มันก็มีให้เฮาอยู่ละนี่
Jag ser lite kantareller.
ไป ลุยกันต่อพี่น้องจ้ะ
Ja, en liten bara.
ลุยหาเอ็ดอีกวันเนี่ยมา
ใส่เนาะมันเนี่ยใส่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 
นี่ดิ
เออโอ
ดอกงามเลยนี่นะ
้ยพี่น้องเอ้ยมึงดูมึงดู
เห็นปะดอกสวยๆเลย
งาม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 
นี่
ปาด
นี่ดอกนี่
อืมอู้งามงามขาดูสิพี่น้องเอ้ยสมบูรณ์ดอกนี้งามดี
ดูนะ นี่ นี่ ไป
เอาขามึงคุยมึงนั่นนะอยู่ใต้ใหม่ๆมีอีกบ่นะ มึงคุยมึง
ไป ลุยต่ออีกวันนี้
เอ้ยนะพ่อแม่ได้อีกดอกพี่มอยอะก็ได้ มาหมานผู้เดียวแท้พ่อแม่ผู้รู้ยังหาบ่เห็นจากดอกซ้ำ ใส่ใส่ใส่โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้
มึงดู
ลุงลุงดู
มันอยู่ในหลืบ
อืม
พุ่นน่ะ
งาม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 พี่ตาเสสัน
พุ่นน่ะ เห็นปะเห็นปะน่ะ
ดูดู
ทางพี่ก็มีลูกหุย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ได้พุ
เอาเลยเอาเลยเลย
ได้เยอะพี่น้องเอ้ยได้เยอะ
อื
ฮะ
ม
นี่
What?
พุ่นนะพี่น้อง
อืม
โอ้ย
เขาตัดแล้วเขาก็เอาเสียมันไว้หมองเก่า
พุ่นนะโอ้ยดอกนี้ดู
นี่
มันแห้ง
เห็นปะนี่
อืมงามงามแต่มันแห้งเลยพี่น้องเอ้ยนะ
มันแห้งเพราะมันบ่มีฝนเด้
อืมมันบ่ได้มันบ่ตกใส่ดับนำกันเนาะสองสามสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เบิ่งเด้แต่กิ่งดอกมันงามเด้นี่
เออ
ย้อนว่ามันแห้งนี่ละอะค่อยไปนั่นก็มันก็ได้
อืมไปพุ่นนะเสียดาย
ได้อยู่ดอก
อืม
ไป
นี่เด้พี่น้องเอ้ยเห็ดข่อยก็ได้แห้งคักแห้งแน่แท้พี่น้องมึงดู โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเอ้ยมันแห้งพุ่นน่ะอืมแต่ก็กินได้จ้ะ
มันแห้ง
ใช่
มันแห้ง
โอ้ย
มันอยู่ในหลืบพูนะเบิ่ง
งาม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 
เบิ่ง
เอาเลยเอาเลยจัดออกมามึงขาอุ้ยงามมาพี่น้องเอ้ยดูอืมคุณนะ
เพิ่นขามันงามเด้พุ่นน่ะอะ
เอองามงามงามอ่านี่ตัดอันนี้ของข่อยแน่ขาขามันแน่
โอ้
โอ้ย
เอาหันละ so
นิดหน่อยเอาต่อยไอ้แตะ
อ่าอยู่ข้างหลังเจ้าโอ๊ตเอ้ย
เออ
พี่โอ๊ต
Oh my god.
ดูดูดูพี่โอ๊ตดู
โอ้เป็นไงมึงดูดูดู
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวพี่โอ๊ตก็จะเหยียบ
เพียเพียนะแป๊บเดียวอีกพี่น้องเอ้ยอีกแป๊บเดียวที่ดากข่อย
ลองดู แม่นแม่นโอ๊ตโอ๊ตเหยียบเด้อลูก
โอ
ลองดูเปเล็บเสบ
้ยงามงามงาม
ลองดู
อืม
ไป
อืม
มันสิออกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนบ่ค่อยตกตกมาก็เพราะเอาเปาะเอาแปะ
เออฝนว่าหำ ฝนมันนำใส่พี่น้องเอ้ยฝนมันลิ้นใส่พอกระเทินเนี่ย
อืม นี่
เออแม่นบ่นะบ่แม่น
พี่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 เจสัน
ใส โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ในหลืบลูกเอ้าเห็นปะ
อืม
พูดนะถ้าบ่มถ้าเฮาบ่เบิ่งก็บ่เห็นเด้นี่ โอ้ยโอ้ยตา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 ยอีพ่ออีแม่โอ้ยอืม มีแต่หญ้าบ่รถ
And the same swamp, this swamp, oh, dangerous swamp.
ผลอยู่ หั่นข้างในอะลูก นี่เด้พูนา
โอ
พู
้
Hey, Mama.
นาหยาเอาเก็บช่วยมาม่าเลยลูก
คุณน่ะ
What is Sunday?
อืมไม่เป็นไร
อืม ไม่เป็นไร
เนี่ยเอามาได้เอามาได้ลูกมาได้พูนะเห็นปะ
เอามาสิ อืม งามงามโอ้มึงดูพี่น้องเอ้ย
ลองดู มันสิเกิดให้เฮาแต่ว่ามันนั่น
ยุงหลายแท้
นู่นน่ะเอาเอาได้พี่โอ๊ตเอาไปแกงได้นั่นแหละลูกนี่
อุ้ยงามงามงาม หมดก็หลายนะพี่น้องเอ้ย
พุ่น
คุณน่ะไม่เหลือป่ะ
นี่
อืม สวยสวยสวย
Ooh.
คุณน่ะคุณดู
ได้โอ้เจสันน้อยอะอะเอาอีกมีอีกตัว
อืม ใส่อีก โอ้ พี่น้องเอ๋ยมึงดู
มันมีอีกนะคะ
Ooh, wow.
พุ่น นี่
โอ้ย อันนี้โอ้ย
ดิ
Lite min spurs.
คอหัก
Jag kan inte den nu.
เดี๋ยวก็ยังได้อยู่
เออ
Oh, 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 oh.
คุณน่ะ
Svamp. Kan inte den med det död.
ไหนลูก
Där, ser du?
มันตายเหรอ
Där.
อื
ใจแล้ว
มันตายแล้ว เธอต้องพูดว่ามันตายแล้ว
ว่าซั่น
ใจแล้ว
อืม
อืม
เฮงเปิดเฮงเฮงเปิด
โอ้
โอ้
อยู่หม้องเดียว อยู่หม้องเดียวโอ้พี่น้องเอ
เฮ้ยจ้า เฮ้ยนะ
Oh my god!
๋ย
เห็น
หม้องเดียวพี่น้องอยู่ในหลืบ
อันนี้อันนี้ขาใหญ่ๆเด้อหนังดู
Holy!
อุ้ยงามงามงามอันนี้มันบ่ถูก
มึงดู
แดดเด้
Det är jätte,
พูดนะ
มันอยู่ในหลืบ
พูดนะ
jättesmooth!
อุ้ยงามงามงามพี่น้องเอ้ย
What?
โอ้ยอะไรคุณเจสันหน่อย เอาบาทนี่
อืมอืมดู
มีอีก มีอีก
Jag bara hittar en kantarell bara.
มันมันต้องตามันต้องตาดีๆ
Bara!
ฮะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คุณนะขามันงาม
งาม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 
นี่ อะเซอไป มามา
พุ่นน่ะ เหลืออีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มา ปาด
อืม
พูด
มึงดูแม่นอีกบ่นะ
อยู่บังขาเด้อ
Oh.
งามงามอืมอยู่ในหลืบนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาน่ะก็ได้
I
ไป
ปิดไว้ไหมเอ้ยปิดไว้ มันสิได้นั่นอีก
อะปิดไป
เกิดมาอีก ใส่ใส่มา
โอ้ดอกง่ายๆนี่
อืม
มาพี่น้องจ๋า
โอ้
พุ่นน่ะ
ยโอ้ยจริงๆเนาะมึงดู
มึงดู เอา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้ดอกบักใหญ่เลย พี่น้องเอ๋ยมึงเด้อ
เอาซั่นเนาะ
เนี่ยพุ่นน่ะ
อ
เห็นปะ
ืม
Oh.
งาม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 พี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะอันนี้
มึงขาวนะมึงสัวขาวนะ
นี่เด้เด้โซ่
ปาดงาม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 อู้
พุ่นน่ะ
มางามแท้แม่เอ้ย
ฮะน้อง
โอ้ย ดอกงาม
มาเด้อพี่น้องจ๋า
งามคักงามแน่
เอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเฮ็ดคลิปสั้นๆเล่นๆซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึง นี่
Ingen svamp.
นะ
คุณน่ะ
Mycket,
นี่
mycket kantarell.
เอาคลิปสั้นๆม่วนๆกันเด้อจ้าแม่ลูกสิเซาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ
Vi hittar sedan svamparna så.
พามาม่วนมา เล่นเขาป่าหาเห็ดม่วนกุ๊บในดงสวีเดนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เจสันในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
อืม
เออเอาพอหอมปากหอมคอนะพี่น้องจ้าไป.